ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมามาดูหุ่นยนต์ของโรงเรียนพ่อ ที่นักเรียนทำนะคะ พ่อก็ได้แบกไป
เด็กนักเรียนเขาเอาทิ้งลูก
จะเอาทิ้งเหรอ
คุณครูคนอื่นเขาทำ
ครูคนนี้เขา
คุณครูเขาให้เด็กทำมาส่งของเล่น
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ ไปดูกัน อีกกล้องหนึ่งก็ได้ถ่ายนะคะ
กองพี่นั่นเองกับน้อง
กล้องพี่นิวนะคะ
ตั้งไว้ตรงไหนดีพี่ดิวเรา ตั้งไว้ตรงนี้หน่อย
ไว้ตรงกลางสระปลา
โอ้โห
ปลาดุกแล้วก็
ใหญ่มากเลยค่ะ ตอนแรกหนูก็นึกว่าอันนี้เป็นอะไรยังไง หนูก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ พี่นิวขอไปกัน เออพ่อไปกันไปต่อเลย พ่อไว้ตรงไหน
นู่นเอาไว้ตรงนู้นตรงที่นกมันชอบมากินปลา
อ๋อโอเคค่ะ มือเราอาจจะไม่นิ่ง หรือเปล่านะคะ โอ้ย กระโดด กระโดด เราอยากเล่นน้ำมากเลย ตอนเย็นเราจะเล่น
พ่อเล่นน้ำได้ไหม
ได้ พ่อเล่นน้ำนะ
พ่อคะ
นี่
เล่นน้ำได้ไหม
นี่นะคะ
มันต้องค่ำๆ
เอาพ่อค่อยถือหน่อย
อืม
ช่วยถือหน่อย
อืม
นู่น นู่นไง
อะไร
นก
ยังไงก็ยัง
นกนกกระยางขาว
มันกำลังจะมากิน
อืม อืม มีคนเฝ้าที่นาเราแล้วทีนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน
อันนี้คือหุ่นยนต์
สวัสดีครับผม
เขาทำด้วยกันเหรอพ่อ
ครับผม
เขาทำไงอ่ะ
พ่อเล่นน้ำนะ
อืมไม่ได้ลูกเดี๋ยวเราไปตากข้าวกัน นี่หุ่นยนต์เฝ้าไร่เฝ้านาเราครับนู่นนก ปลายไม้เลยครับ นู่นนะครับขาวๆนู่นครับกลางจอเลย นู่นมาแอบกินปลาเราละ โอเคเอาหุ่นมาตั้งไว้ครับเพื่อที่จะ
พ่อดูปลาสิมันกำลังมาลอย
ป้องกันครับ อืม หันหน้ามาแล้วหุ่นหุ่นหุ่น <laughs> รอดูรอดูโอเคครับผม
พ่อดูปลา
นี่ครับสิ่งที่เด็กๆเขา
เขาทำคนเดียวเหรอพ่อ
ทำมาเป็น เป็นกลุ่มเป็นงานกลุ่มแล้วเขาจะเอาไปทิ้งครับที่บริเวณขยะในโรงเรียนครับก็เลย นี่อย่างน้อยๆมันก็จะได้เกิดสีสันหน่อยครับ แล้วก็แบบ
อุ๊ยมีตะปูด้วยพี่นิว
ป้องกัน นกนกมันเห็นมันก็กลัวแล้วครับแค่นี้ครับนี่
อู้ตะปู
มาตั้งไว้มันก็ไม่กล้ามาแล้ว โอเคนะครับผมสวัสดียามเช้าๆกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับพี่นิวตัดผมใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ
พี่นิว ไม้กวาด พี่นิวไม้กวาด
ไหนน้องผู้น้อย
อันซ่อนอยู่ตรงขา
ฮะ
ซ่อนอยู่ตรง
ไหน
ไม้ของไม้กวาด
ไม้กวาดเลยเหรอลูกนี่ เขาทำมาจากไม้กวาดอืม ไม้ไผ่ไม้ไผ่ตีลง
เหมือนไม้กวาดตรง
อืม
ว้าว โคตรสุดยอด
นี่นี่นี่ หันหน้าหันหน้ามา
โอ้โห
นี่ มีตาด้วยนี่
ในตา
ประมาณนั้นแหละ
ไม่เหรอ
อืม
มันไม่